ใครที่นอนดึกแล้วใต้ตาคล้ำเป็นแพนด้าตื่นมาถุงใต้ตาเนี่ยบวมชึ่งมาลองฟังคลิปนี้ก่อนครับ ลูกค้าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ คลินอายครีมลูกค้าบอกว่าใช้ดีมากๆจริงๆค่ะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยตอบโจทย์มาก ใครมีปัญหาผิวรอบดวงตาตัวนี้ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของ หนึ่ง ความบวมของถุงใต้ตา มีส่วนผสมของเลดูแมทตัวนี้มีสารเอสซินนะฮะช่วยในเรื่องของการลดความบวม เขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือด การคลั่งของสารจะค่อยๆลดลง ความบวมจะค่อยๆดีขึ้น เมื่อมีการไหล flow ดี ความคล้ำใต้ตาก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ มีส่วนผสมของฟลาวากัมช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวรอบๆดวงตา ลดความบวมของถุงใต้ตาได้ มีส่วนผสมของไบโอเมนตา บี เอฟ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยใต้ดวงตา ลดการทำลายคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิว ทำให้ผิวมีความแข็งแรงแล้วก็ดูอ่อนเยาว์มากขึ้น มีส่วนผสมของกลุ่มมอยเจอไรเซอร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ polyglutamic acid ที่ดึงน้ำเข้าสู่ผิวได้ดี hyaluronic acid ดึงน้ำเข้าสู่ผิวได้ดี และมี sugar squalane ที่เคลือบผิวรอบๆดวงตา ลดการระเหยของน้ำออกจากไป ผิวจะอยู่ในใต้น้ำจะอยู่ใต้ผิวได้ดีได้ยาวนานขึ้น จะทำให้เรารู้สึกว่าผิวรอบดวงตาเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นได้ยาวนานมากขึ้น และจากงานวิจัยตัว sugar squalane ช่วยในเรื่องของริ้วรอยใต้ดวงตาได้ดี และสุดท้ายเรายังใส่ไนอาซินาไมด์เข้าไปอีก ช่วยในเรื่องของเม็ดสีที่มาเกาะอยู่ใต้ตา ลดความคล้ำใต้ตาได้ หลอดเดียวรับจบปัญหาหลักๆของผิวรอบดวงตา หลอดนี้ขนาด สิบ กรัมนะครับ สิบ กรัมจะใช้ได้นานประมาณ หนึ่ง เดือน โปรโมชั่นราคาเต็มอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ทารอบดวงตาได้เลย ตัวนี้จะเป็นหัวเก็บความเย็นที่ช่วยนวดนวดเบาๆรอบดวงตาได้เลยนะ ทาใต้ตา ถุงใต้ตา ตีนกา ริ้วรอย และอย่าลืมเปลือกตาด้านบนด้วย หลังทาเสร็จก็นวดเบาๆรอบดวงตา จะได้ฟีลลิ่งเหมือนว่าเรานวดอยู่ที่คลินิกเลยฮะ จะมีความชุ่มชื้นให้กับผิวนวดกระตุ้นเพิ่มเขาเรียกว่าการซึมเข้าสู่ผิวใต้ดวงตาได้ดี ใครสนใจนะครับกดได้เลยครับที่ตะกร้า TikTok Shop จัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง และก็อย่าลืมไปกดรับคูปองส่วนลดเพิ่มเติมจากทาง TikTok Shop ได้ครับ